มาแล้วนะครับ 3 อย่าง อันนี้เหมือนจะเป็นหวานหรือคาววะเนี่ย รอชั่วโมง 15 นาที นะฮะ กินกี่นาที 15 นาที โอ้ Bonjour ทู สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิว คลิปสั้นๆนะฮะ ไม่ยาวมาก คิดว่าไม่ยาวมากนะ แนะนำนะฮะ เป็นร้าน ร้านที่แบบแนวปารีสปารีสนะ แล้วก็ราคาดีนะฮะ ร้านดังนะฮะ ปกติเนี่ยคนมาปารีสเนี่ยเขาก็จะไปอะไร แม่ ร้านอะไรที่แบบคนไทยชอบไปแองเจลิน่าหรือ ไม่หรืออะไรนะ cafe เดอเฟอร์ ใช่ป่ะ แต่นี่ถ้าเกิดมาเขต 7 นะฮะร้านพวกนั้นน่ะมัน ธรรมดาไปนะฮะ ถ้าเกิดอยากได้ความปารีสปารีส ความ แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะฮะ เราแนะนำเขต 7 นะครับ ร้านที่ชื่อว่า Kozy ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ มันเป็นร้าน เหมาะสำหรับอาหารเช้าอาหารแล้วก็กลางวัน ประมาณ บันช์อะไรประมาณนั้นนะ มันจะ เอาเป็นว่าดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันปกติเนี่ย นี่อันนี้มันใกล้บ้านเลย สมมุติว่าเรามาจากตรงนี้ อันนี้คืออะไรนี่คือรูเดแกนเนนะฮะ นี่ดูนะฮะ
ร้านอื่นกาแฟแบบ
กาแฟก็อร่อย ร้านนี้กาแฟเขาอร่อย แล้วแต่ที่เด็ดเนี่ย ที่เด็ดของเขาคืออะไร คือโทสต์ แล้วก็ แซลมอน เดี๋ยวไปดูแล้วกัน ร้านไม่ใหญ่นะฮะ ร้านเล็กๆ ประเด็นคือ คนมันจะเยอะตลอดเลย เราต้องมาปุ๊บเนี่ย เราต้องเผื่อเวลาหน่อยนะฮะ รอคิวน่าจะประมาณโดยเฉลี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะแม่นะ 15 ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ เอาแต่ว่าเด็ดจริงนะครับ หลังจากที่เราอยู่นี่แล้วเราไปลองกินมาหลายร้าน ถ้าเกิดต้องการร้านแบบสไตล์แบบ อาหารฝรั่งนะฮะ ปารีสในราคาที่ไม่แพง นะฮะ ราคา โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใกล้ถึงแล้ว เดินไม่หน่อยเดียวเองจากบ้านนี่ โอเคสำหรับคนที่อยากจะมานะฮะ เราก็ นั่งรถนะฮะ Metro line 8นะครับ แล้วก็ลง École Militaire นะฮะ แล้วก็เดินมานี่ดู คนแม่งต่อคิวกันท้อที่เป่ง ว่าน่าครึ่งชั่วโมงไม่น่าจะอยู่ดูที่คนแม่งเพียบเลยดูร้าน ดูครับคนต่อคิวยืนกันไปยาวไปนู่นเลยโห ไม่น่าจะได้กินแล้วมั้งวันนี้สงสัย โหคิวยาวไปไหนเนี่ยดู คิวแม่งยาวมาก เชื่อจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ เบื่อจัง คิวยาวมาก ครึ่งชั่วโมงไม่น่าอยู่แล้วเอาใหม่ เผื่อไว้สักชั่วโมงเลย โอ้โห จะได้กินไหมเนี่ย นี่จะเปลี่ยนร้านแล้วคนนี้ บอกมาปุ๊บจะเปลี่ยนร้านแล้วเอาแต่ว่าของดีรอหน่อยเอาไง รอมา45นาทีนะฮะ ด้วยความหนาวเขาก็เลยเอากาแฟเอาไหมเอาไหม โอเค
Vous voulez un petit café là pour vous réchauffer en attendant? Ouais. Would you like a coffee
อุ๊ย
while waiting?
merci merci
Voilà. Ouais.
เป็นไง ลองหน่อย ผมปิด
เห็นไหมอย่างเงี้ยเธอเขาเรียกว่า service
บริการเราก็รอได้แต่เมื่อกี้เขาน่าจะไปเดินทางต่อเขาก็เลย give up ไปคนก่อนหน้า มาพร้อมกระเป๋าเดินทางแต่เสียดายถ้าเกิดใครจะมาเนี่ยต้องเผื่อเวลาเลย
เดี๋ยวเขาได้เห็นไหมว่าเขาแจก
นี่รอมา45นาทีแล้วเหลือประมาณ5คิว คนก็กินช้าด้วย จะหนีแล้ว
Les parfumeurs de Marseille, mais pas le fait que genre en mode
ใช่มึงก็นั่งบางทีมึงก็นั่งกิน
cafe ฟอเล่นะฟอสให้ลุก
แต่เราเคยกินแล้วร้านนี้แล้วเราเคยกินทั้ง3ร้านในแองเจลิน่าแล้วก็ cafe ซิ cafe เดอะเฟอร์ อันนี้ดีกว่า
C'est lui qui m'a formé.
โอเคนะฮะหลังจากที่เรารอไปชั่วโมงกับกี่นาที
ตอนนี้เหรอ ชั่วโมง
ชั่วโมงอีก10นาทีอะ ตอนนี้เราก็เหลือเป็นคิวต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอาหารอะไร นะฮะ รอ1ชั่วโมงอะนอนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน จากรอไป 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาที เราก็ได้เข้ามาในร้านนะฮะ ต่อไปเราก็สั่งนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะกินอะไร เมนูก็นี่ ดาวน์โหลดเมนูได้นะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ เพื่อความชัวร์นี่เมนู ของเด็ดนะ เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรอร่อยใช่ป่ะ จะบอกให้ วิวเมนูนะฮะ นี่ของเด็ดเลยที่แนะนำตอนถ้าเกิดคนกินเนื้อนะ นี่ตัวสุดท้าย ใช่ป่ะ
Brioche นั่นมันแซลมอน
Brioche แซลมอน เอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่ Sexy Benny Egg นะฮะ แล้วก็รอบที่แล้วเรากิน Brioche แซลมอนไป แล้วเดี๋ยววันนี้เราสั่ง อันแรกแล้วกันนะ เอ้ยแพนเค้กว่ะ มันเป็นแพนเค้ก เบคอน เอ้ยลอง แพนเค้กเบคอน poached ลอง เริ่ม มาแล้วนะครับ 3 อย่าง อันนี้เหมือนจะเป็นหวานหรือคาววะเนี่ย คาวใช่ป่ะ โอเค น่าจะคาว คาวหวานอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือ
แพนเค้ก
แพนเค้ก
เบคอน
เบคอน poached egg นะฮะ อันนี้คือ Sexy Benny
เป็นเนื้อ
ถูกไหมเป็นเนื้อ อันนี้คือแซลมอน
Brioche
รอบที่แล้วเราสั่ง2อันนี้ อันนี้อร่อยกว่านะฮะ อันนี้อร่อยกว่า เบนนี่ Sexy Benny แต่รอบนี้ขอลองอันนี้นะฮะ ขอลองก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้คะแนนเลย เฮ้ย นี่มันคือ อะไรเนี่ย ใช่เหรอเนี่ย น้ำลายไหลเลยอ่ะ คือหิวมากอ่ะ หิวมาก หิวมาก
ต้องให้ไข่ไหลไข่ไหล
อืม
อร่อยไหม
ให้เท่ากันเลย
เท่ากันเลยเหรอสู้ได้
เท่ากันกับ Sexy Benny
อ่าน้องซีกินสิน้องซีลอง ลอง
อ่ะซีลองกินดู แล้วลองดูได้ว่าเทียบกับข้าวมันไก่แม่ไหนอร่อยกว่ากัน
เอาไข่
อืม
อื
เป็นไง
อร่อยไหมคะ ถ้านานๆกินอาหารฝรั่งทีก็อร่อย
หรือจะเทียบกันนี้ไหมลูก ลองนี้ไหม นี่เดี๋ยวพ่อสั่งให้
ร้านนี้ของแม่
เอาไข่ด้วย เบคอนด้วยใช่ไหม เอา เอาไปทั้งหมดเนี่ยเอา โห กัดเบคอนเข้าไปก่อนครับ นี่ครับวิธีกินที่ถูกต้องนะครับ อ้าว อันไหนอร่อยกว่ากัน อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหม อันนี้ขึ้นเป็นเมนูแรก อันนี้นะฮะ อร่อยจริง รอบที่แล้วเราสั่ง เป็นของหวาน ของหวานเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนอะ เอาเป็นว่าดีแล้วกันแนะนำนะครับให้มานะครับ สำหรับใครที่มาปารีสผ่านมาปารีสร้านนี้นะ Kozy อยู่เขต 7นะครับ ถ้าไงก็ลองมาชิมดูนะครับ มี2สาขาแต่อีกสาขาหนึ่งอยู่ไหนเราไม่รู้ รู้ว่าอยู่เขต 7เนี่ยกลางปารีสเนี่ยอันนี้อร่อยจริง กินเลย รอชั่วโมง15นาที นะฮะ กินกี่นาที 15 นาที โอ้โห บ้านนี้กินอย่างเร็วเลย เมื่อก่อนอยู่วัดไง เมื่อก่อนอยู่วัด เป็นเด็กวัดก็ต้องแย่งกันกินอย่างนี้แหละมันได้เร็ว ไม่งั้นกินช้ากินไม่ทันเพื่อน
เดี๋ยวเธอกินหมดไหม
เด็กวัดแย่งกิน เหลือแต่น้ำเนี่ย
นี่
เกลี้ยงเลยนี่ดู
คนนี้กินไม่หมดละ
คนนี้กินไม่หมด นี่ดูของพ่อ
แต่กาแฟอร่อย
กาแฟอร่อย ลาเต้ ดี แนะนำเลยในราคาที่เหมาะสมนะ พูดถึงในปารีสนะราคา
10 กว่า
ใช่
อย่างของนี้40แบบ14ได้แซลมอนเป็นชิ้นเป็นเนื้อเป็นหนัง
ใช่ คุ้มอ่ะ แต่ถ้าถามว่าเทียบกับโฮลี่ไทย โฮลี่ไทยก็ดีกว่า บาวิ
อาหารไทยก็อร่อยกว่าอยู่แล้ว
ไม่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนมาเที่ยวเนี่ย เขาเดาว่าเขาอยากกินอาหารฝรั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่เรา
แล้ว
ไม่ได้คนท่องเที่ยวไง
เอาว่าถ่ายรูปสวยอ่ะ ไอ ตามจุดตามร้านใหญ่ๆ ร้านดังๆ โอเคได้ แต่ว่าร้านนี้อยากแนะนำให้มา มัน คุ้ม แล้วก็ บรรยากาศปารีส ปารีส ปารีสแท้ๆ ปารีสแบบ local เลย แล้วก็บรรยากาศโอเคใช่ไหม อาหารดี
พนักงานดี
พนักงานดี พูดภาษาอังกฤษคล่อง รสชาติอาหารดีนะฮะ
ไม่ไล่ลูกค้าไม่เร่งเร้า
คุ้ม โคตรอิ่มเลย อิ่มปะ เอาจริงอิ่มไหมเนี่ย อิ่มนะ อิ่มแล้วเนี่ย
ไม่อิ่มตอนนี้ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเหรอ อิ่มนะพ่ออิ่มนะ เอาขนมปะ โอเค เราจบคลิปเลยดีกว่า ลาไปก่อนนะฮะ EP นี้แม่งกินเสร็จแล้วง่วงเลย กลับมาพบกันใหม่ EP ถัดไปนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบก็
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ช่วยปั๊มหน่อย
ช่วยปั๊มหน่อยไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นมาทีละคนสองคน ไปก่อน นี่นะฮะ ราคา 51 ยูโร 3 คนก็ ถือว่าโอเคนะ อิ่มถูกกว่ากินบะหมี่อ่ะ
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés.